คำว่าธนชาติ เราเราเคยคุยกันอยู่นะคุณประพจน์ช่างดีนะ คุณรับหน้าเสือแทนนะคุณก็ต้องโดนด่าอยู่ตลอดนะคุณประพจน์ช่างดีคุณก็ต้องทนนะ ใช่หรือเปล่าคุณประพจน์ช่างดีคุณต้องทนเอานะ เวลาเขาอัดคลิป YouTube ด่าคุณนะ นะ คำว่า YouTube คืออะไร เป็นกรณีศึกษา YouTube คืออะไรล้อเลียนแต่อย่ามาล้อเลียนผมนะ แต่อย่ามาล้อเลียนผมนะ ความรู้ผมล้วนๆนั่นน่ะ เข้าใจหรือเปล่านะ แล้วทีนี้ เพิ่นอาจจะมีสิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์ของธนชาติตัวใดตัวหนึ่งไว้ใช่ไหมครับ จำไว้นะ เพิ่นเอามายังไงบางคนถาม ถามพ่อมึงสินะ นะอย่าไปเล่นนะหนูนะ นะ แล้วก็บอกแม่มึงด้วยนะเดี๋ยวกูจะขับรถไปดูหน้าแม่มึงนะ ไอ้ประเภทอยู่กับบุญเตรียมช่างดีหรือนายหน้าค้าที่ดินนะอยู่ที่สกลนครนะ นะ ถ้ามึงมั่นใจนะ มันชื่ออะไรวะ อีนี่ มันชื่ออะไรวะ ชื่อออแลง ออแลง ใช่ไหม ชื่อออแลงแล้วก็ ในตลกในตลกอ่านั่นแหละชมพู่ ใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นผิดกันกับใคร ฮะ ผิดกันกับใครนะฮะ นกฉัตรวรรณอ่อนศรีชัย มงคลแก้วกา ในเรื่องขายที่ไร่ที่นาที่ดินภายในสกลนคร ถ้ามั่นใจกรุณาอยู่ตรงนั้นนานๆนะหนูนะ นะ นะก่อนหน้านั้นเป็นตัวแทนเล่นเกมของ ของใคร ของนายทักษิณชินวัตรโทษทีครับนายทักษิณชินวัตรก็คือผมนี่แหละ ก็คือผมนะที่ขับรถไปนี่แหละ ผมจะทำให้คนเป็นบ้า เกี่ยวกับตัวนี้ให้ได้ ก็เพราะอะไรนะครับความอยากรวยอยากร่ำอยากมีอยากดีอยากเด่นบนหน้าสังคม หรือบนผืนแผ่นดินเวลาไปเวลามาเหมือนใครครับ เหมือนกับนายเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ เหมือนกับอาจารย์ถวัลย์ดัชนี จำไว้นะครับนะหนูนะ นะบอกแม่มึงหน่อยนะชมพู่นะ นะที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนะแล้วก็มงคลแก้วกาแล้วก็นกฉัตรวรรณอ่อนศรีชัยนะ กูไม่ได้สนใจนะหรือว่าอ้วไม่ได้สนใจนะเพราะว่าอ้ว นางสกุงแซ่ลิงละอ้วผูกของจริงไล่นะเพื่องอ้วอยู่สกงละคองมีเยอะนะ นางสกุงแซ่ลิงนะเพราะว่าไอ้ลังมังอ่าช่างลี แต่ไอ้นี่แซ่ลิงอ้วเอียงไปทางพ่อละ เพราะว่าแม่ต้องลงอะไรบางอย่าง แม่อ้วเสียชีวิตตั้งนานแล้วนะ ตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะเลี้ยงอยู่ที่โรงเรียนช่างกงอุดรธานีนะ จำไว้เลยนะหนูชมพู่นะ บอกแม่ลึกนะ นะที่ชื่อไอ้แจงนะ แล้วก็โยงใส่โรงเรียนช่างกงอุดรธานีอะไรจีไอ้ประมวลจังกะแจะ แล้วก็ในบรรดาโรงเรียนช่างกงอุดรธานีหรือนายบุญชอบคณิตตะลงอ่ะ นายบุญชอบคณิตตาลงนะมีหุ้นส่วนอยู่ที่โรงแรมเจริญศรี เจริญศรีอ่าเขาเรียกว่าอุดรเจริญศรีหรือว่าเจริญศรีโรบินสันนะ นะ สองเปอร์เซ็นต์นะแต่ก่อนนะจำไว้แล้วนะหนูละนะ ถ้ามั่นใจก็ขายต่อไปนะนะ นะแซ่ลิงเยอะนะ นะอยู่สารกงละครนะแซ่ลิงเยอะนะ
ไม่ต้องตกใจครับดอกเบี้ยตายไปแล้วครับ ตายไปแล้วเพราะว่าตั้งแต่แกขายธุรกิจของตัวนี้ให้ แต่ทีนี้ธุรกิจตัวนี้ เอ่อผมไม่รู้ว่าแกเคยมีสิทธิบัตรอะไรไหมจำไว้นะครับนะ คนที่เกือบโดนล้มละลายนั่นน่ะ <coughs> ผู้จัดการใหญ่ธนาคารธนชาติเป็นคนญี่ปุ่น แกเคยเกือบโดนล้มละลายไม่โดนล้มละลายเพราะอะไรครับ บางคนไม่รู้จักอยากรู้จักไหม จากการที่แกอาจจะมีสิทธิบัตรตัวใดตัวหนึ่ง สิทธิบัตรแล้วก็ลิขสิทธิ์ คำว่าธนชาติ คำว่าธนชาตินะครับ คำว่าธนชาติ เราเราเคยคุยกันอยู่นะคุณประพจน์ช่างดีนะ คุณรับหน้าเสือแทนนะคุณก็ต้องโดนด่าอยู่ตลอดนะคุณประพจน์ช่างดีคุณก็ต้องทนนะ ใช่เปล่าคุณประพจน์ช่างดีคุณต้องทนเอานะ เวลาเขาอัดคลิป YouTube ด่าคุณนะ นะ คำว่า YouTube คืออะไร เป็นกรณีศึกษา YouTube คืออะไรล้อเลียนแต่อย่ามาล้อเลียนผมนะ แต่อย่ามาล้อเลียนผมนะ ความรู้ผมล้วนๆนั่นน่ะ เข้าใจเปล่านะ แล้วทีนี้ เพิ่นอาจจะมีสิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์ของธนชาติตัวใดตัวหนึ่งไว้ใช่ไหมครับ จำไว้นะ เพิ่นเอามายังไงบางคนถาม ถามพ่อมึงสินะ นะอย่าไปเล่นนะหนูนะ นะ แล้วก็บอกแม่งด้วยนะแต่กูจะขับรถไปดูหน้าแม่งนะ ไอ้ประเภทอยู่กับบุญเตรียมช่างดีหรือนายหน้าค้าที่ดินนะอยู่ที่สกลนครนะ
ยัง อ่า
นะ ถ้ามึงมั่นใจนะ มันชื่ออะไรวะ อีนี่ มันชื่ออะไรวะ ชื่อออแรง ออแรง ใช่ไหม ชื่อออแรงแล้วก็ ในตลกในตลกอ่านั่นแหละชมพู่ ใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นผิดกันกับใคร ฮะ ผิดกันกับใครนะฮะ นกฉัตรวรรณอ่อนศรีชัยมงคลแก้วกา ในเรื่องขายที่ไร่ที่นาที่ดินภายในสกลนคร ถ้ามั่นใจกรุณาอยู่ตรงนั้นนานๆนะหนูนะ นะ นะก่อนหน้านั้นเป็นตัวแทนเล่นเกมของ ของใคร ของนายทักษิณชินวัตร โทษทีครับนายทักษิณชินวัตรก็คือผมนี่แหละ ก็คือผมนะที่ขับรถไปนี่แหละ
อันนี้เป็นตัวไหน
ผมจะทำให้คนเป็นบ้า
อุดรธานี
เกี่ยวกับตัวนี้ให้ได้
อ่าละ
ก็เพราะอะไรครับความอยากรวยอยากร่ำอยากมีอยากดีอยากเด่นบนหน้าสังคม
เจ๋งเจ๋ง เจ๋งละ กูอุ้มไว้กูขออุ้มไว้
หรือบนผืนแผ่นดิน เวลาไปเวลามาเหมือนใครครับ
เห็นยังไงมัน
เหมือนกับนายเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ เหมือนกับอาจารย์ถวัลย์ดัชนี จำไว้นะครับนะหนูนะ นะบอกแม่มึงหน่อยนะชมพู่นะ นะที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรสกลนครนะแล้วก็มงคลแก้วกาแล้วก็นกฉัตรวรรณอ่อนศรีชัยนะ กูไม่ได้สนใจนะหรือว่าอ้วไม่ได้สนใจนะเพราะว่าอ้ว นางสกุงแซลิงนะอ้วผูกของจริงไล่นะเพื่อนอ้วอยู่สกงละครมีเยอะนะ นางสกุงแซลิงนะเพราะว่าไอ้ร่างมังช่างลี แต่ไอ้นี่แซลิงอ้วเอียงไปทางพ่อนะ เพราะว่าแม่ต้องลงอะไรบางอย่าง แม่ว่าเสียชีวิตตั้งนานแล้วนะ ตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะเรียนอยู่ที่โรงเรียนช่างกงอุดรธานีนะ จำไว้เลยนะหนูชมพู่นะ บอกแม่ลึกนะ นะที่ชื่อไอ้แจงนะ แล้วก็โยงใส่โรงเรียนช่างกงอุดรธานีนะจ๊ะไอ้ประมวลจังกะแจะ แล้วก็ในบรรดาโรงเรียนช่างกงอุดรธานีหรือนายบุญชอบคณิตตะลงอ่ะ นายบุญชอบคณิตตะลงนะมีหุ้นส่วนอยู่ที่โรงแรมเจริญศรี เจริญศรีอ่าเขาเรียกว่าอุดรเจริญศรีหรือว่าเจริญศรีโรบินสันนะ นะ สองเปอร์เซ็นต์นะแต่ก่อนนะจำไว้แล้วนะหนูนะนะ ถ้ามั่นใจก็ขายต่อไปนะนะ นะแซลิงเยอะนะนะบริษัทกงละทองนะแซลิงเยอะนะ
ต่อไปเอาคังเซ็นเคนโกขึ้นมาอ่านั่นแหละถ้าแกจะเข้ามานะไอ้สองพันสองสุด ถ้วยกาแฟธรรมดาธรรมดาแหละอ่าละ อ่าละ แล้วก็นี้จัด โต๊ะให้แกห้องใดห้องหนึ่งก่อนอ่า แล้วก็ทำความสะอาดให้แกอะไรแกจะเข้ามาอ่า อย่าเข้าไปยุ่งกับแกแล้วเวลานั้น แกจะ ไม่นั่งนั่งนั่งหน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กธรรมดาแล้วก็เพิ่นจะให้ อ่าคนที่เก็บลูกหนี้ แกมีหน้าที่เก็บลูกหนี้อย่างเดียว อ่าดึงดึงแกเข้ามานะ ก็คือคนล้มอย่าข้ามนี่คือนักธุรกิจนะหนูนะ นะหนูนะนี่คือนักธุรกิจนะ ของจริงเยอะนะนักธุรกิจนะ ของญี่ปุ่นยังสู้ไม่ได้นะ ประเภทจะไปปองหน้าเหมือนของจงของจริงนะมันปองไม่ได้นะ ว่าบอกแล้วว่าว่าสร้างลิงนะที่ว่ารูปภาพที่ส่งไปนะนะ